สวัสดีเพื่อนๆชาว PokeSaga นะครับ คลิปนี้เราก็อยู่กับการรีวิว ไอ ดี ของคุณจรัสศิลป์นั่นเองนะครับ เขาก็ให้ ไอ ดี มารีวิวนะครับ มีเลกูซ่ากับ <laughs> กับมูนนั่นเองนะครับ อืม เลกูซ่าก็ดำเมี่ยมเลย เขาบอกว่าเดี๋ยวรอรีนิสัยก่อนนะ เดี๋ยวให้มารีวิวอีกรอบนึง เขาว่านั้นนะฮะ ตอนนี้เป็นนิสัยซุกซน คือลบ Spec Attack นะครับ เลกูซ่าเป็นสาย Spec Attack เรามาดู status คร่าวๆดีกว่า ผมว่าค่า status รวมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะเก้าร้อยสามสิบหก เลยทีเดียวนะครับ ส่วน status ที่กดนะครับ ผมว่าเขายังกดน้อยอยู่นะ แต่ก็ยังพัฒนาได้อีกเยอะเลยนะฮะสำหรับเลกูซ่านะครับ เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่ สามสิบสี่ นะฮะ ถ้าใครอยากจะเล่นกับเขาก็สามารถไปเล่นได้นะครับ เดี๋ยวทิ้งเฟซไว้ให้เนาะ โอเค เรามาดูถ่ายทอด skill คร่าวๆนะครับ หลักๆก็เลยก็มี Spec นะครับ เลเวล สี่ นั่นเอง แล้วก็โล่นะฮะ แล้วก็คีจริงๆ ถ้าใส่ speed สี่ ได้เนาะ ก็จะเด็ดนะครับ พวก skill อื่นๆนะครับ skill ใหม่ก็ดีบาง skill เนาะ แล้วก็ healing นี่พลาดไม่ได้เลยที่จะใส่นะฮะ เพราะช่วยเด้งเลือดได้เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ใส่ Spec อ่ะค่อนข้างดีแล้วนะฮะ เพราะ Attack ส่วนมากก็แพ้แค่นกวายเท่านั้นเองนะครับ โอเค สำหรับการใส่ skill เนาะ มาดูอาวุธสำหรับเลกูซ่าเลยดีกว่านะครับ ว่าจะใส่อะไรดี ใส่เขี้ยวค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าได้ทั้ง skill ธาตุมังกร แล้วก็ skill บินนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ skill ulti โจมตีทั้งหมด อ๋อศัตรูสร้างความเสียหายรวดเร็วนะครับ เป็น Spec เนาะ แบบกลุ่ม เจ็ดสิบ ถือว่าแรงนะครับ skill ที่สอง สร้างความเสียหายธาตุมังกรนะครับ แปดสิบห้า แบบเดียวนะครับ ค่อนข้างแรงเหมือนกันเนาะ แล้วก็ skill ที่สาม เป็นความเสียหายธาตุบิน ฉกแล้วมีโอกาสมึนงงนะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างสูงเลยนะฮะ เปอร์เซ็นต์การมึนงง เรามาดู skill ที่สี่นะ อันนี้ล้าง buff ทุกอย่างเลยทีเดียวนะฮะ ยกเว้น buff อมตะของโฮโอเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ skill ตั้งรับ นี่ระหว่างการต่อสู้นะ จะเพิ่มเพิ่มประสิทธิภาพธาตุบิน รับความเสียหายจากน้ำแข็ง หินธาตุสายฟ้าลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ ถือว่าเด็ดทีเดียวนะฮะสำหรับ skill ตั้งรับ เด็ดมากๆเนาะ อ่ะ เรามาดูมูน <laughs> มูนเราไม่ต้องรีวิวนะฮะ เดี๋ยวเราเอาเป็นตัวยืนเข้าทีมเองแล้วกันเนาะ โอเค อาวุธไปแล้วนะ ตอนนี้เขาบวก ยี่สิบสอง เลเวล แปดสิบสี่ สามารถพัฒนาได้อีกเยอะนะครับ เพราะว่า friendship ยังไม่เต็มนะครับ แล้วก็ถ่ายทอด skill ยังไม่ perfect นะครับ สามารถทำได้อีก แล้วกด status สามารถกดได้อีกเยอะนะฮะ โหดมากกว่านี้แน่นอนนะครับ โอเค เรามาดูคร่าวๆก็เท่านี้เนาะ อืม พลังตอนนี้นะครับในทีม หนึ่งล้านเก้านะฮะ ค่อนข้างเยอะดู ค่อนข้างเยอะอยู่เลยทีเดียวนะครับ แล้วมาดู status ตัวนะฮะ โดยรวมค่าเลือด หนึ่งแสนสาม นะครับ หกพั สามร้อยหกสิบแปด แล้วก็ speed สี่พันสี่ร้อย นะครับ เจ็ด ก็แล้วก็ speed นะครับ สี่พันสี่ร้อยเจ็ด ค่อนข้างน้อยเนาะ เรามาดูพวกประดับนะครับ ประดับยังใส่ไม่ครบนะครับ อืม ยังไม่มีนั่นเองนะฮะ ถ้าใส่เป็นพวกเซต star อย่างนี้นะฮะ ครบเซต ก็น่าจะได้ speed เพิ่มขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็เขาน่าจะยังไม่มีเนาะ อืม เหมือนประดับเขายังน้อยอยู่ สามารถพัฒนาได้อีกเยอะมากๆเลยนะครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวรอรีนิสัยด้วยเนาะ skill สองก็ยังไม่ได้เปิดนะครับ เพราะว่าอาจจะยังไม่ได้ผ่านด่านนะครับ เดี๋ยวเราไปลองสู้กันเลยดีกว่านะครับ สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้พลังค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองสัก อ่า อันดับ สิบสอง แล้วกันเนาะ <laughs> เอ่อ พลังสองล้านหนึ่งนะครับ โอเค ไปลุยกันเลยนะครับ อ๋อ มีเพื่อนอยู่นะฮะ Let's go level แปดสิบหก ไม่มากเท่าไหร่เนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวผมลองระบบ auto ก่อนเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ อืม เลกูซ่า <laughs> โดนตีไปแล้ว โอเค ล้างสถานะ buff ทุกอย่างนะครับ หายหมดเลยทีเดียวนะฮะ โอ้บางกีฬายิงเบาอยู่นะ เพราะลูนาร่ารอบแรกๆ อ่า จะลดความเสียหายครึ่งหนึ่งนะครับ โอเค ulti ไม่มีผลด้วยนะฮะ ได้เรื่องครับผมอย่างนี้ โอ้ มูล ulti ค่อนข้างแรงนะครับ โอเคครับ ชนะ เรียบร้อยครับผม จี จี โอ้ สัตว์ขี่น้อยกว่านะฮะ พลังน้อยกว่านะครับ ตาก็ใกล้เคียงกันนะครับ เราได้อยู่นะ เดี๋ยวเราไปลองพลังเยอะขึ้นอีกหน่อยแล้วกันนะครับ เอาเป็นพลังสัก สองล้านสามดีกว่านะครับ โอเค ต่างกันค่อนข้างเยอะเลยเนาะ สามสี่แสนนะฮะ ก็สี่แสนได้เนาะ เกือบเกือบสี่แสนนะครับ โอเค เดี๋ยวลองระบบ auto เหมือนเดิมนะฮะ โอ้โห เจอทีมบิน งานหยาบ <laughs> งานหยาบนะครับ ช้ากว่าเยอะ พอสมควรเลยนะฮะ โอเค อืม ถึงล้างสถานะ buff ได้นะครับ แต่ โอ้ย รอดตายได้ <laughs> ก็ยังรอดตายอยู่นะ โอเค ไม่ติดโล่ฮะ นะ เซเลบีน่าจะไปแล้วนะครับ ไปแล้ว ก็เอาเรื่องฮะ ทีมบินน่าจะสู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าพลังค่อนข้างต่างนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าพัฒนากว่านี้อีกหน่อยเนาะ มันน่าจะโหดขึ้นมากๆเลยนะฮะ โอเค โอเค แล้วก็มาลองแบบตัวเดียวบ้างดีกว่านะครับ สำหรับเลกูซ่า นะฮะ <laughs> งูโคตรโหดนะฮะ โอเค พลังหกแสนใช่ปะ เราจะไปสู้สักล้านหกแล้วกันนะครับ อืม เลเวลไม่ต่างกันมากนะครับ อืม แต่ต่างกันในเรื่องพลังนะฮะ <laughs> จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมขอกดเองเลยแล้วกันเนาะ ปั๊บ ขอล้าง buff ก่อนเลยดีกว่านะฮะ โปรยหินเข้าไป ปึ๊บ โอ้ยโดน โอ้ยโดนเกือบตายนะฮะ ฉกเข้าไป โอเค โอ้ย เกือบตายแล้วฮะ ขอติดูแล้วกัน ว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ เหมือนดูดเลือดไม่ค่อยขึ้นนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใส่ดูดเลือดนั่นเอง ถ้าใส่ดูดเลือดผมว่าน่าจะยืนยื้อได้พอสมควรนะครับ อืม เดี๋ยวลองไปดูสักล้านห้าหรือล้านสี่ดูก่อนนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะฮะ โอเค มีไหมเนี่ย โอเคล้านสามแล้วกันเนาะ อืม Let's go ก็เจอบังกีฬานนะครับ แล้วก็ ลิซาดอน แล้วก็อาเซอูสนะครับ สามตัวนี้เลย โหยหินป้ายครับผม เดี๋ยวฉกลิซาดอนฮะ คือถ้าเลกูซ่านะครับ ยืนคู่กับ ยืนคู่กับอะไร <laughs> ยืนคู่กับยักษ์เขียวนะ ผมว่าโหดกว่านี้มากๆเลยนะครับ โอเค โอยหินไปอีก ไม่ตายนะฮะ เฮ้ย แต่เราได้ออกก่อนนะครับ อันติเลยฮะ อย่างนี้ เรียบร้อยฮะ ชีชี ชนะใสๆ <laughs> กดเองนั่นเองนะครับ ถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเลกูซ่า มังกรสายโหดนะครับ ก็ถ้ามี อย่าลืมหายักษ์เขียวเข้าทีมด้วยนะครับ อันนี้เขาสามารถพัฒนาได้อีกเยอะเลยนะครับ มีตัวค่อนข้างโกงแล้ว ส่วนนิสัยนี้ ทำไปก่อนก็ได้นะฮะ เดี๋ยวกดเยอะๆ เดี๋ยวมันก็ขึ้นเนาะ แล้วก็หาเซตประดับพวกเซตสไตล์อย่างนี้นะฮะ ที่มันบวก speed ค่อนข้างเยอะ อัดให้เขาได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สำหรับตัวละครของคุณจรัสศิลป์ แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้า See you again นะครับ ลากันไปด้วย โฮโอ เหลือย สุดยอด bye bye